สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้เรามา ตรวจดูนะครับอ้อยปลูกใหม่ครับ ขอนแก่นสามนะครับ กำลังแทงยอดอ่อนครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอ้อยตอสอง
ดูอะไร
นะครับ ส่วนใหญ่มันก็ ตายครับ เพราะเดือนเมษาเมื่อกี้ก็ เจอแดดเผาไปแล้วเรียบร้อย
ตายเดี๋ยวมันต้องเกิด
ตาย หลายบักคัก ก็มี นิดหน่อยนะครับ ปีนี้ก็ หวังพวกนี้นะครับ ที่จะช่วยให้ ปริมาณ อาจจะไม่เท่าเดิมครับน่าจะลด น้อยลงกว่าปีที่แล้วครับ ไปไปเบิ้ง กอไผ่ดู มีหน่อไม้มั้ย โอ้แตกดีอยู่ หวังว่าฝนจะ ดีนะครับปีนี้ ย่านฝนเบิดก่อน
เล่เหยียบเท้าของ ต้องใหม่พี่ ท่านในโปร
มีหนอบ่
นั่นเอง
โอ้ยหน่อไม้ก็บ่มีหนอเฮีย ครับ อันนี้เขาเอิ้นหน่อไม้หยังเกาะ หน่อไม้หยังเกาะไผ่หยังนี่
ใครยังไม่รู้
โอ้ยังไม่มีหน่อนะครับโอ้ยาวไปถึงนู่นนะครับ อันนี้ปลูกเองนะครับ ตรงนี้ก็ ยังไม่มีหน่อให้เก็บ ต้องรอฝนเร่งๆนู่นนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ครับ พามาชม ไร่อ้อยนะครับ ในส่วนที่ปลูกใหม่แล้วก็เป็นตอสอง ตอสองก็ ตายไปเยอะครับ เดือนเมษาที่แล้วก็ อากาศร้อนครับ ลาไปด้วยบรรยากาศ ฝนตกใหม่ๆตกนิดเดียว
เอา
ครับ
เอาครับ
สวัสดีครับ